โอเคครับ ผีชื่อวิลเลียมสมิธ คนในทีมเจอ Ghost Event Motion Sensor แล้วก็ น้ำสกปรกนะผีจู่โจมคนเดียว
จุดจบกี่คนนะคนเดียว
ใช่ครับ คนเดียว
โอเคลำบากนะ
โดน challenge แน่วันนี้
คนนี้ไม่น่ายาก
อย่าตายก็พอ
ทำไม่แห่เลยอ่ะ
ยากครับผมกลัวเดี๋ยวผมกลัวโดน hunt เลยไม่ได้แห่ไม่แห่แต่ hunt อะ เล่นตีนอกนะจ๊ะ
จะไม่แห่จะหา
โดนปล่อยทิ้ง Asylum คนเดียว โคตรเกลียดเลย
อะไรนะ
ผมโดนปล่อยทิ้งอ่ะในด่าน Asylum คนเดียว
อาศัยรับแค่คนเดียวก็ลำบากอ่ะหาทั้งวันอ่ะ
ใช่
ห้องนอนชั้นสอง
คัทเอาท์อยู่ห้อง
โอเค
ลงรถนะครับ เดี๋ยวหาโออีจาบอร์ดแป๊บนึงเผื่อจะมี
ห้องนอนชั้นสอง
หรือเปล่า
ที่คุยจาบอร์ดก็ ถ่ายรูปไว้ดิ
ไม่มีครับป่ะ
จะได้เงินเพิ่ม
ห้องนอนชั้น2 ใช่ไหมครับ
ห้องนอนชั้นสองห้องนอนไหน โอ้โห
กำลังไปครับกำลัง
มันเริ่มแต่ห้องนอน เมื่อกี้มันโยนของเหรอ
ห้องนอนไหนวะ
ห้องนอนไหนครับผม
ห้องนอนท้ายสุดเลย หลังสุดเลยอ่ะห้องนอน
มุมด้วย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอ
คุณเอาไอ้นี่มาเปล่าอีบิทอ่ะ
EMF อยู่ที่ผมครับ
เอาไม้ผมหน่อยแล้วผมจะดู เท่าไหร่เมื่อกี้
Write a book please. Write a book.
ตอนนี้พี่ตอบสนองคนเดียวเดี๋ยว ให้คนอื่น ไปแอบข้างๆก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมไปเอา กล้องมาก่อนนะ แหมรอบนี้ต้องเล่น safe safe หน่อย ออกของนะคุณผู้ชม
-1 -1
Freezing ครับ
โอเค freezing แล้ว
Freezing freezing
มาโยนของเหรอ ได้ยินเสียงโยนของอ่ะ ผีตอบผีตอบ
ต่อแล้วต่อแล้วตอบตอบตอบ
ผีตอบ
ต่อ Spirit Box ใช่ไหมครับ โอเค Wraith Mare Demon ครับผม
เดี๋ยวดงเดี๋ยวเอาของมาเตรียมก่อน
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Mare กับ Wraith ครับ
แม่โอ้แม่ไม่เอา
ผมได้หมดนะแต่ถ้าเหมือนเมื่อกี้ผมไม่เอาอ่ะมันไม่ไวเกิน
เมื่อกี้ไป ผีโดนบัฟมาเก็บ
มืดชิบหายเลยชิบหายแล้ว
ตอนนี้ต้องหาหลักฐานอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวผมเช็คให้ครับมี fingerprint ครับ
ถ่ายเสร็จไปแล้วหนึ่ง
fingerprint แล้วก็ ghost writing ครับ
กดอะไรติ้ง แล้วก็อะไรอีก
แล้ว ghost orb ครับผม
กดออฟ
กล้องตัวเดียวไม่น่าพอนะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวใครเอากล้องไปตั้งอ่ะ
ผมเอาตั้งไปแล้วตัวหนึ่งครับ ดู ghost orb แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเอากล้องไปตั้งอีกตัวดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเอากางเขนมาตั้งไว้เลยก็ได้นะครับ
เอากางเขนไปตั้งไว้เลยเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันก็น่าจะมีโอกาสหา
ใช่ อย่างน้อยกางเขนก็ทำให้มีโอกาสเกิด ghost event เยอะกว่าอีก โอเคครับ ผีเป็น demon หรือเปล่า demon นั่นแหละ
โอเค demon เลยอันนี้ demon ที่เหมือนได้ยินเสียงผี
เย้ย
เขียนแล้วใช่ไหมครับเขียนแล้ว
โอเค สวยมาก
โอเค demon ยิงก็พอเล่นง่ายหน่อยนะฮะ มี quest ถ่ายรูปผีไหมเอ่ย
demon เวท
น้ำดำ
น้ำดำนี่ผีอยู่ใกล้ห้องน้ำอยู่มีโอกาสได้อยู่นะ
อืม อืมก็จะลองไหม
ลองดูครับไป
โอเคโอเคโอเคเอา
ไปกัน 4 คนเลยครับ
อะไรไปดีเนี่ย
รอดักถ่ายรูปผีด้วย หลบอยู่ในตู้นะ
โอเคผมเอา smudge stick ไปดีกว่าเพราะเดี๋ยวมัน
โอเคครับ จุดพันลำให้ผีดูด
จุดไว้ ผีมันอันตราย
เสียวจริงๆเนี่ย เป็นคนออกของเนี่ย โอ้โห โอ้โห ชัดเจนครับ ผีอยู่ในห้องน้ำครับ
ตกใจหมด
ปาไปเลย
โอเคถ่ายผีแล้วใช่ไหม
Make a dirty water please ถ่ายเรียบร้อยครับผม
โอเคตายถ่ายติดผี เหลือแค่น้ำดำอ่ะจะเอา
รอน้ำดำครับลองดู
จะทำเหรอ โอเคโอเค
เห็นเป็นตัวเลยเมื่อกี้ EMF 4 นะ
เราก็แค่ต้องรอ เราแค่รอต้องรออย่างเดียว
ใช่แล้วต้องอดทนมาก
แต่รอไว้ที่จะรอน่าจะรอแอบไว้ดีป่ะเดี๋ยวมันมาหัน
ตู้ผมพร้อมแล้วครับตู้พร้อมแล้ว
เข้าตู้แบบ
ขออนุญาตตัดแป๊บนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ผีมันพูด
Are you here?
Are you here? Show yourself.
นะได้รูปครบนะรอบนี้เห็นเป็นตัวนะฮะกำลังล้างหน้าเลยผีเชี่ย
โอเคเดี๋ยวผมลองออกไปดูแล้วกัน
น้ำยังฟ้าอยู่ครับน้ำยังใสอยู่เลย
โอเค หาที่แอบแอบหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองพูดกับมันดู
โอเคครับเดี๋ยวผมแอบตู้ให้
เดี๋ยวลองพูดมัน
เดี๋ยวแง้มตู้ดู
Show yourself. Give me a sign.
โหเสียงโคตรแหลมเลยคุณผู้ชม
คุณไปแอบเดี๋ยวแอบในตู้คุณอะถ้าแอบในห้องน้ำเดี๋ยวมันโผล่ออกมา
Show yourself. Give me a sign. Are you here?
น้ำยังปกติอยู่ใช่ไหม
น้ำยังปกติครับ
ปกติอยู่ ได้อยู่ดี
ไม่แต่กางเขนแตกครับกางเขนแตกไปอันนึงละ
Show yourself.
เอาไปแล้วไงการเก็บแตกไปหนึ่งแล้ว
น้ำดำผ่านไหม
แสดงว่าจะมาหลายรอบแล้ว
ตอนนี้เราก็จะเหลือชีวิตหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้แค่เปิดไฟอ่ะ
Show yourself.
รูปผีได้แล้วไม่ต้องกลัวที่เหลือคือน้ำดำเนี่ยตอนนี้คือปัญหาใหญ่สุดโอ้โหกางเขนแตกอีกอันนึงแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแตกไปสองแล้วแตกไปสองแล้ว
กลับครับกลับเลยครับกลับเลยกลับเลยกลับเลยอย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่
เดี๋ยวไป ไปเลยไปเลยกลับ เดี๋ยวอยู่นาน
เกียร์หมาเลยครับเกียร์หมาเลย
ตัวยูเซลทิปจะคำมาแล้วแตกกี่ล้าน
น้ำเสียไม่ผ่านไม่เป็นไรฮะ
ผีเป็นตัวอะไรนะครับ
แค่คุยน้ำดำไม่เท่าไหร่หรอก
เดมอนเดมอน
ผีเป็น demon นะครับผม
มีเดมอน
โอเคจบเกม ได้เท่าไหร่เอ่ย ดีมอนจริงๆด้วย